โอ้โหออกมาโบนัสอย่างนี้ขออนุญาตไม่ยิงเลยกว่านะฮะตอนนี้ตุ่ม
โอ้ไม่นะ
อ่าสวยงาม ตุ่ม โอ้โห ตุ่ม เนี่ย ตุ่มไอ้ ตุ่มนี่ตุ่มแมงตุ่มแมง ตุ่มแมงเออแต่ก็โอเค
โอ้ไม่นะ
อันนี้ยิงยี่สิบนัด แตกหนึ่งตัวก็คุ้มแล้วนะเพราะว่ามันได้ยี่สิบบาทนะครับปากเป้าเนี่ย
โอ้ย
อ่า ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ โอ้โห ไม่ได้ เริ่มลุยเลย ด่านนี้นี่เป็นอะไรวะตัวอะไรออกมาวะปูหรือเปล่าวะน่าจะปูนะ
เจ้าคู่ควร
นะปูจริงด้วย
โอ้ไม่นะ
เล่นจนเป็นปรมาจารย์นะ ใครมีวิธีจอยเกมนี้ได้นะบอกผมดีฮะเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้จอยกันนะ ช่วยกันลุมราชาหน่อยหมั่นไส้เหลือเกิน แตกสักหมื่นแตกสักแสนได้ไหมวะเนี่ย นี่ค่อยๆยิงนะค่อยๆยิงนะ เอ้ย เดี๋ยวสามร้อยแล้ว ราชาช่วงนี้นี่ออกยากมากเลยนะออกมาง่ายฮะแต่แตกยากฮะ ซบจริงๆ อ่ะมาแล้ว มาแล้วก็ยิงเนี่ยอย่าให้มาเสียเที่ยว แตกสักร้อยสองร้อยให้แบบชื่นใจก่อนดีคุณราชา โอ้โห เกินไป อือหือ ต้องหาบองเกกิอ่ะ บองเกงกิอยู่ไหนฮะบองเกกิ มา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  ลมเนี่ยแหละ เพราะเธอคือ แฟนเก่าคนโปรดของฉัน โอ้ย ตาย จะลงมาเหลือสองร้อยเลยนะขอแตกโชว์สักคลิปบ้างดิ เจ๊งตลอดเกินไปนะมันไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ เอ้ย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  เดี๋ยวเปลี่ยนแมปแล้วนะปลาออกมาน้อยอย่างงี้แน่นอนมาสองร้อยโอ้โหสองร้อยเฮียอะไรสิบหกเลย ให้คุ้มค่ายิงพี่หน่อย มันมีเทคนิคการยิงนะครับว่าเราควรยิงอะไรยังไง น่าจะมีเทคนิคอยู่นะ นี่ไงไปแล้วนะเทคนิคอาชีวะนะ ด่านต่อไปเป็นมังกรนะ เอ้าสองร้อยโอ้โหไม่สองร้อยไม่เจ็ดสิบ ตอนนี้ขาดทุนอยู่นะ คิดว่ายิงอันนี้น่าจะไม่ค่อยคุ้มนะลองยิงเจ็ดรอบมาหนึ่งสองเอ้ยคุ้มอ่ะหนึ่งสองสามเอ้ยคุ้มเว้ยเฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โหเขาได้ต้องยิงเก้ารอบเลยจะคุ้ม
หยุดนะ
อ่าอ่าอ่าหนึ่งสอง
โอ้ไม่นะ
อ่าคุ้มคุ้ม สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อันนี้ยี่สิบสองยิงไปยี่สิบสองรอบจะคุ้ม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด สองสาม สี่ห้าหก หกรอบเฮ้ยได้กำไรอยู่ ไอตัวนี้เท่าไหร่วะห้าสิบมั้ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้า หก
เข้าเข้าเป้า
เอ้ยคุ้มอย่างนี้คุ้ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่เออคุ้มแล้ว
ยอดไปเลย
คุ้มไป เจ๊ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเออแบบนี้เออ
โอ้ย
เออ คุ้มสองตัวคุ้ม อ่านับทันหรือเปล่าอ่ะ พวกอ่อน นี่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  คู่รักคู่แค้นมานะ นานๆเจอกันทีเอ้ย
คือราชาวานอ
เฮ้ยได้วะได้วะ เยี่ยมไปอะทุบ รีบทุบสิเพื่อน
มาแล้ว
เยี่ยม ร้อยห้าสิบน่าจบที่สามร้อยนะมันก็สี่ร้อยห้าสิบนะ เฮ้ย นี่จบที่สามร้อย สวยงาม เอออย่างนี้ดิ โอ้ยพี่ได้ลืมตาปากวันนี้วันของพี่ เสียมาหลายวันแล้วนะ เดี๋ยวจะมีคนแซวอะเคยได้บ้างหรือเปล่า ยิงเพียวแล้วมังกรเอ้ยมังกรที่ไหนเนี่ยมังกี้มังกี้
ข้าคือราชาวานอ
โอ้ยเขาได้ สลับกันไปเพื่อน
ข้ามาแล้ว
โอ้จากแปดร้อย
องค์ราชกิจจากองค์ราชา
รู้สึกราชาวันนี้ไม่ค่อยเอาเรื่องนะจะเป็นมังกี้มากกว่าเอาเรื่องฮะกับปลาธรรมดานะ โอ้ยโอ้ยจะเหลือห้าร้อยเท่าเดิมแล้วนะ
องค์ราชกิจจากองค์
สองร้อยสามร้อยรู้จักไหมราชาเอ้ย โอ้นี่ล็อกเป้ามังกี้เลยว่ะ
มาริโอเกิร์ลปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
สี่สิบกระสุนฟรีนะผมแนะนำว่ายิงปลาเล็กๆไอ้สี่สิบกระสุนฟรี
โอ้ไม่นะ
พอได้สามสิบเก้า โอ้ โอ้โห เฮ้ย จะไม่ให้เลยล่ะเหลือห้าร้อยนะเว้ย
ยอดไปเลย
เองจะไม่แตกเองก็หลบไปไหมเออ อย่าบอกมึงไปแตกข้างบนนะ อ๋อมึงเหลือห้าร้อยเท่าเก่า
โอ้ไม่นะ
โอ้โหมาเท่าไหร่เหลือเท่านั้นแตกไปคนละรอบนะ กับไอ้ด้านบนนะ
หยุดนะ หยุดนะ โอ้ไม่นะ
ปลาตัวนี้สิบรอบนะสิบรอบจะคุ้ม
โอ้ไม่นะ
อันนั้นสิบสองสิบสองนัดนะถ้าไม่เกินสิบสองนัดถือว่าคุ้มค่านะในการยิง เราต้องคิดเฉลี่ยไปอย่างนี้นะแต่ราชามังกรนะแล้วแต่ฮะแล้วแต่อารมณ์ราชาแล้วไม่แล้วแต่เรานะ
หยุดนะ หยุดนะ
ก็ไม่นับเป็นปลาราชามังกรมัน มันกวนตีนนะเอาตามตรงนะมันกวนตีนนะ
เจ้าคู่ควร
เขาได้ยังวะ วันไหนจะแตกง่ายก็ง่ายเกินนะวันไหนจะแตกยากก็ยากชิบหายนะวันไหนไม่แตกไม่แตกเลยนะ ลงหัวหัวป่ะรู้จักป่ะลงหัวหัวป่ะ yes อยากอะ โอ้โหพี่อะ กูยิงตั้งนานไอ้เหี้ยด้านบนได้ไอ้ฟาด หมายความว่าไงวะ โอ้ถ้ามันขึ้นมาแปดร้อยอีกทีนี่ผมจะพอแล้วนะ ไม่ไหวละ รู้สึกว่าน่าจะไม่ได้ไม่แจกเลยนะ โอ้โห
ความไร้ที่สุดจากองค์ราชาความไร้ที่สุดจากองค์รา
ร้อยหนึ่งดิขอร้อยหนึ่งสักทีดิ ร้อยหนึ่งสักทีชื่นใจหน่อย
องค์ราชา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
หนึ่ง
สองร้อยอย่างเงี้ยร้อยสองร้อยอย่างเงี้ย จะหมดแล้วนะเฮ้ย เนี่ยพี่กบแตงเลย แตงเลย โอ้โหจากสามร้อยอะ จากสามร้อยอะดูกบอะดูกบมันทำอะ ดูกบมันทำอะ โอ้โห โอ้โห ไม่คุ้มเอาซะเลยฮะยิงปลาเล็กดีกว่า โอ้โหแปดบาท แย่ครับแย่มาก เอ็งรู้ตัวไหมเอ็งแย่มากเลย เอ็งแตกอย่างนี้ รัดมั่วไปแล้ว ถ้ามันได้มันก็ได้มันไม่ได้มันคือไม่ได้
โอ้ไม่นะ
มันต้องคิดอะไรมากอะ
โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ
โอ้โห หมดเกลี้ยงเลยครับผม เจ๊งกระบงอะ ไม่มีอะไรเหลือครับ ก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ มันเกือบได้แล้วมันได้แล้วนะ อยากได้อีกหน่อยฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม วันนี้มังราชาไม่ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ